รู้ไหมรถไฟฟ้ายิ่งเบรกยิ่งได้ไฟในแบตเพิ่ม เรื่องนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้กัน เป็นอีกเรื่องที่รถยนต์ไฟฟ้าแตกต่างจากรถน้ำมันทั่วไป ในรถไฟฟ้าแต่ละคันจะมีระบบที่เรียกว่า regenerative braking หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่าระบบ regen หลักการทำงานระบบนี้เวลาที่เราถอนคันเร่งหรือแตะเบรก ตัวรถจะชะลอความเร็วพร้อมกับใช้พลังงานจลน์ในการปั่นไฟชาร์จเข้าแบตรถ แตกต่างจากรถน้ำมันทั่วไปที่หยุดรถโดยใช้ผ้าเบรกเป็นหลัก บางคนขับรถลงเขาต่อเนื่องหลายๆกิโล แล้วใช้ระบบ regen นี้จะได้ไฟเข้าแบต ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี แต่การใช้งานระบบ regen ก็ต้องแลกมากับการปรับตัวในการขับรถไฟฟ้า โดยเฉพาะใครที่ชอบขับและปล่อยคันเร่งให้รถไหล เพราะเมื่อทันทีที่เราถอนคันเร่งตัวรถก็จะหน่วงคล้ายๆกับเราเหยียบเบรกทันที ถ้าคุมเท้าไม่ดีคนนั่งก็อาจจะเวียนหัวชวนอ้วกกันได้เลย เรามีเทคนิคการใช้งานระบบรีเจนแบบขั้นเทพมาแนะนำ เริ่มจากการเปิดระบบรีเจนในระดับสูงสุด หรือเปิดระบบ one pedal เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าตามระดับการหน่วงของระบบรีเจน ค่อยๆถอนคันเร่งเพื่อชะลอความเร็วรถ หลีกเลี่ยงการเหยียบเบรกให้ได้มากที่สุด เพียงเท่านี้ก็ได้ช่วยประหยัดแบตแถมยังได้ไฟชาร์จกลับเข้ารถเต็มที่และประหยัดผ้าเบรกอีกด้วยนะ